โอเค เดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็ทำ อันนี้จะทำเป็นยำมะม่วงนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เอาทั้งหมดนี้เนาะ
ใช่
เอานิดเดียว ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
เอาบัตรเอากี่ลูก ประมาณนี้พอไหม
เออประมาณนี้
แถมนิดนึง อันนี้เดี๋ยวป้าจะเก็บไว้กินวันหลัง พอก่อนปะ ตอนล้างพอแล้ว ไม่พอหรอ จะได้ไปตัดคลิปต่อไง จะได้ตัดยังไง
ไม่เอาเรื่อยๆเลย
เนาะ
หอมอะเนาะ
จะเอามีดมา อันนี้ก็จะเอามันมาตัดอันนี้ออกก่อน เพื่อให้มัน ยางมันน้อยที่สุด เพราะเดี๋ยวเขาหั่นตรงนี้แล้วเขาจะเอาไป ใส่น้ำเย็นด้วยให้มันเย็นๆ มันก็จะกรอบๆหน่อย อันนี้จะให้หั่นแบบไหน
ผ่าครึ่ง
แล้ว
ทำไมมะม่วงมันหอมเลยเนาะ
หอมมาก
หอมแบบเปรี้ยวๆอ่ะน้ำลายไหลเลย
โอ้ยแถวบ้านเรา
เออมะม่วงบ้านเนาะ ถ้าซื้อทำไมมันเป็นอีก feel หนึ่งวะ ซื้อมัน
โอเค แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาหั่นครึ่งให้น้องก่อน พอหั่นครึ่งเสร็จแล้วก็จะเอาไป แช่น้ำแข็ง เอาแบบไหนอ่ะ
อืมครึ่งหนึ่งอ่ะใช่
เนี่ย เอาอีกไหมแต่มันจะเคี้ยวยากเนาะ
ไม่ ไม่เป็นไร
เอานี้ต้องเอามีดมันออกไหม
เอาออก
มันก็ผ่าอีกเถอะ มันน่าจะออกยากอ่ะ อันนี้ให้เขาผ่าอีกไหม
อืม ไม่ต้องยาวๆอย่างนั้นเลย
โอเค เขากลัวเคี้ยวไม่ได้ไง แต่ว่ามันมีแบบ เม็ดมันทุกลูกเลย
กินแล้วค่อยแกะทีหลัง
ไม่เอาแกะไปเลยจะได้กินง่ายๆอันนี้แบบแข็งแหละ เม็ดมันแข็งแหละ
เสียวฟันเลยวะ ขนาดไม่ได้กินนะเนี่ย
มันเอาออกไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันแข็งแล้ว
อืม
โอ้ มันแข็งแล้วนะนี่ จะเคี้ยวได้จริงใช่ไหม
ทำไมเขารู้สึกมันเสียวฟันวะ
หอมมาก หอมแบบ กลิ่นเปรี้ยวๆของมะม่วงอะ
อืม
ว่าเอิญยายเจมมากินน้ำ
เออโทรเรียกพี่เจมส์เลย ไม่ได้เอาฝาพี่กิ๊กอะ
อืม เนี่ยมันไม่ได้เธอมันต้องแบบ หั่นออกอะ เพราะว่าเม็ดมันแข็งมาก เม็ดมันแข็งมากบาด
อืม
เอาออกแบบนี้เลยแล้วกัน ง่ายดี
เอาช้อนงัดน่าจะง่ายกว่านี้วะ
ก็น่าจะง่ายอยู่แต่ว่าต้องหยิบ จับมีดแล้วก็วางไงเขาก็แบบ แบบนี้น่าจะถนัดกว่า อันนี้เอาใส่ไปเลยปะ
อืม
มัน ในมันหน่อยอยู่
โอ้เยอะมากเลยนะ
พอยังอ่ะ
เออเขาจะกินหมดไหมเนี่ย
งั้นก็พอแค่นี้เนาะ
อืม
โอ้ หลง
จะกินกับเขาไหมเนี่ย
ชิม อุ้ย ตก เสร็จแล้วเขาก็จะทำ นี่ได้แล้วนะคะ หอมมากแล้วเราก็จะมาทำน้ำจิ้มให้มัน ทำน้ำจิ้มให้มันก่อน เดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุงแป๊บ เครื่องปรุงที่เราจะใช้วันนี้ก็หยิบผิด มีผงชูรสมาจะใส่เป็น ข้าวคั่วไหม
ใส่
ก็จะใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่เป็นน้ำตาล เรียกว่าอะไรอะน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็จะใส่ปลาร้าด้วยปลาร้าเอาปลาร้าขวดใหญ่เลย ก็จะเป็นปลาร้าของเราวันนี้ ชึบ
อะไรโคตรใหญ่
<laughs> ปลาร้าขวดใหญ่มากแล้วเขาจะใส่รสดีด้วยขออนุญาตเตรียมเครื่องแป๊บนึง นี่เลยจะเป็นเครื่องปรุงของเรา เดี๋ยวเขาจะ ใส่เป็น พริก ผงนัวนะคะอันนี้ใส่ผงนัว แล้วก็จะเป็นพริกเอาเผ็ดไหม
เออ
เอาเพิ่มปะ
บอกไม่แค่นี้ก็ได้
โอเค อันนี้มันน่าจะไม่ค่อยเผ็ดนะ
เออเอาอีกก็ได้แค่นี้
งั้นจะเติมพริกเข้าไปอีก แล้วก็จะ ใส่ น้ำตาล ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี้คั่วเอง สีมันจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่ หยิบน้ำตาลมาทำไมก่อนสองอัน ก็จะใส่เป็นน้ำตาลตัวนี้ มันจะละลายให้ฉันไหม
โอ้
เพราะมันไม่หวาน <laughs> เขาชอบกินหวานนะ
โอ้ สรุปว่าทำให้เขากินหรือกินเอง
ให้บากิน แล้วก็จะเติมผงรสดีลงไป
ความอร่อยอยู่ที่รสดี
ใส่ลงไป จริงมันอร่อย น้ำปลาร้า
เรา
วิแต่เขาขอเอานี้ไปใส่น้ำร้อนนิดนึงนะ
อืมข้าวคั่วจะสุกไหมอะ
ใส่น้ำร้อนมานิดนึงนะคะ มันแข็งอยู่นะ
ใช่มันแข็งไง ไม่ได้ละลายก่อน
ใช่ ไม่เป็นไร นี่
สูตรนี้
โว้ว
อะไรเนี่ย
กระเด็น
ไม่ใส่ไปแดกเลยก็ได้คนๆไปเดี๋ยวมันละลายเองแหละ
โอเค
อืม
ขอล้างมือก่อน หอมมาก หอมข้าวคั่วมาก เดี๋ยวอันนี้ต้องทำให้น้องละลายอ่ะเธอ
ไม่เป็นไรคนๆเอาก็ได้ อย่ากดมันมันจะกระเด็นอีก
นี่ได้อยู่
เดี๋ยวมันกระเด็นโดนเสื้อนะ
โอเค ก็เดี๋ยวเขาหั่นอันนี้ใส่
อืมปล่อยมันละลายเดี๋ยวเขาว่าน้ำตาลเนี่ย
อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เอาเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะหรอกเยอะอุ้ยเยอะเกิน
แค่นี้เนาะ
เอาแค่สองสามหัวก็พอ
แค่นี้เนาะ
อืมมันเยอะ
โอเค ชุดนี่ ชิมไหม
ไม่ชิม กินเลย
โอเคนี่ก็ใส่นี่เลย
เพราะทำไมไม่เอา มะม่วงเทใส่จาน <laughs> มันถึงจะ
<laughs> คิดไม่ทัน
มันถึงจะไม่เปื้อน
คิดไม่ทัน
ฉลาดแล้วไง
เธอไม่เติมน้ำปลาหรอ
เติมอยู่นิดนึงให้มันหอมหอม
โอเค โอเค จะโคลีให้เข้ากันนะคะ นี่น่ากินอยู่นะ
อืม โอ้โหเปรี้ยวปากว่ะ
อืมจริงหอมมาก พอ